สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ นางฟ้าก็จะมาฟาดอีสางเน่าตามเคยนะคะ FC ถ้ามันไม่หยุดเห่า เราก็ฟาดต่อนะคะ ถ้ามันหยุดเห่า เราก็ไม่ฟาด อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนางฟ้านะคะ กูถามมึงหน่อยนะสางเน่า มึงบอกว่า งานบวงสรวงองค์ปู่ปริจิตรเป็นงานครั้งสุดท้ายของลุงพลเหรอ มึงจำคำพูดมึงไว้นะ มึงน่ะมันเป็นคนชั่ว จิตใจมึงก็ชั่ว ปากมึงก็หมา ขนาดตัวของมึงเองอ่ะ มึงยังไม่มีใครที่จะเข้าใกล้ตัวมึงเลย เพราะความสันดานของมึงอ่ะ น้องสาวมึงอ่ะ น้าตออ่ะ เขายังมาเล่นงานมึงเลย เรื่องข้าวน่ะ ตอแหลกับสังคมมาตลอด โกหกแต่เรื่องข้าว ระวังเถอะ FC คิดดูนะคะ เขาจัดงานบวงสรวงกัน มันบอกว่าเป็นงานสุดท้ายของลุงพลที่จะได้มีโอกาส ที่จะจัดงานบวงสรวงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ปากมันน่าเอาตีนถีบไหมคะ FC ปากอีสางเน่ามันน่าเอาตีนถีบไหมคะ ถ้าอยากเอาตีนถีบมันขอเลข2นะคะ FC 2ตีนเลยถีบปากมันเลยนะคะ FC คนอย่างมึงมันก็มีแค่นี้แหละ จริงๆ FC คำพูดมึงแต่ละอย่างเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเกลียดมากเลยนะคะ ที่มีองค์ปู่ปริจิตรอะจำได้เลยนะคะ มันบอกว่ามีการจัดนะคะบวงสรวงเนี่ย องค์ปู่ปริจิตรแต่ถ้าเมื่อไหร่มันชนะคดีเนี่ย มันจะเอาองค์ปู่ปริจิตรเราเป็นหั่นเป็นท่อนท่อนท่อนแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดอะไปเล่ขายอะนี่คือสันดานเลว FC คอยดูนะคะ วันที่ 20 นี้ ดูสิคะว่ามันจะทำหน้ายังไง อย่าลืมเรียกปอเต็กตึงให้มันด้วยนะคะ FC นะคะ อยากรู้เหมือนกันแหละ คนปากหมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไง ขนาดตัวเองยังทำตัวไม่ดีเลย ออกมานั่งแช่งคนอื่นเขา ใส่ร้ายป้ายสีเขา โอ้โหแบบ คือเห็นหนังหน้ามันแล้วนะคะ FC แม่งอยากถีบอะเอาตรงๆนะ คือคนอะไรก็ไม่รู้จิตใจแม่งสกปรกโสโครก ขนาดเป็นผู้สูญเสียนะคะ FC มันยังพูดได้ขนาดนี้ งานเขาจัดอลังการ ลุงพลจัดงาน ป้าแตนจัดงานแล้วทุกคนเนี่ยยูทูบเบอร์แล้วก็ทุกคนเนี่ยแล้วก็คนที่ช่วยจัดงานทุกคนเนี่ย ที่อยู่เคียงข้างลุงพลเนี่ย มันบอกเป็นงานครั้งสุดท้ายของพวกลุงพลของลุงพลกับป้าแตน พอเราฟังแบบนี้คือแบบมันรู้สึกว่าอีนี่มันสันดานเสียจริงๆนะ FC สันดานแบบ แบบ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะมันคงตายไปแล้วล่ะค่ะ FC เอาตรงๆเลยนะคะปากหมาๆอย่างเงี้ยนะไม่รอดส้นตีนกูหรอกเอาจริงๆคือแบบโมโหอะแล้วทำหน้ากระแดะด้วยนะคะกระแดะมากเลยงานนี้นะคะเป็นงานสุดท้ายของมันประมาณว่าเป็นงานสุดท้ายของชัยพลเป็นงานสุดท้ายรีบๆทำซะประมาณนี้นะคะ FC คือความตอแหลของมันนะคะแต่เวลาเราเนี่ยด่ามันนะคะ นะมันร้องแลกแหกกระเชิงนะคะ FC แต่เวลามันมานั่งกระแซะคนอื่นเขาเนี่ย คือทำได้ นะคะทำได้ ระวังนะ อาจจะเป็นงานสุดท้ายของมึงก็ได้จัดงานเลี้ยงให้มึงไง จัดงานองค์ปู่ฉลองไง ฉลอง วันงานองค์ปู่ ฉลองเผื่ออีสางเน่ามันจะได้เข้าไปอยู่ในซังเตบ้าง กูถามมึง อีสางเน่า มึงบอกว่า วันบวงสรวง ขององค์ปู่ปาริจิต วันที่10จะเป็นวันวาระสุดท้ายของลุงพลเนี่ย แต่ว่ามึงเคยหันไปถามตัวของมึงเองหรือเปล่า มันอาจจะเป็นวันวาระสุดท้ายของมึงก็ได้ ใช่ไหมคะ FC ดูปากมันแล้วกันนะคะ FC กูถามหน่อยนะ มึงเคยหันไปดูสันดานของมึงหรือเปล่า ลองไปส่งกระจกชะโงกดูเงาของตัวมึงหรือเปล่า ว่าสันดานของมึงอ่ะมันเป็นยังไงสางเน่า สันดานที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น สันดานเสีย ที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เคยหันไปมองกระจกและชะโงกดูเงาบ้างไหมกูถามหน่อยสิ มานั่งสาปแช่งคนอื่นเนี่ยกูมีความรู้สึกว่ามึงไม่ค่อยจะถูกกับองค์ปู่ปาริจิตของกูสักเท่าไหร่เลยนะ จะเอาไปหั่นบ้าง งูเขียวงูดินบ้าง ถามจริงๆเถอะ มึงก็ยังนับถือ มึงก็ยังไปไหว้ เหมือนกันไม่ใช่หรอ ระวังนะ สิ่งที่มึงดูถูกลุงเอาไว้อะ มันจะเข้าย้อนกลับไปหาตัวมึง มึงสังเกตอะไรไหมสางเน่า ว่าครอบครัวมึงเนี่ย มีแต่เรื่องแต่ราว เพราะว่ามึงเหยียดหยามองค์ปู่ปริจิตไง มึงจะตัด มึงจะมายึดแล้วก็เอาไปตัดแล้วก็เอาไปขายทอดตลาด แล้วก็มาบอกว่างานวันที่10ที่จะถึงเป็นงานบวงสรวงของลุงพลป้าแตน เป็นงานสุดท้ายของลุงพล มึงจำคำพูดมึงเอาไว้นะ สิ่งที่มึงใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ย มันจะย้อนเข้าพุ่งไปหาตัวมึงกูจะบอกให้ มันไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรอก มึงรอชาตินี้แหละกูจะบอกให้ ดูการกระทำของมึงแต่ละอย่างสิ เลวแม่งขั้นเทพอะ FC ปากก็หมา สันดานก็เหี้ย รู้แหละ ได้มาจากใครอ่ะ ท่าทางจะได้มาจากตาชอหรือเฮียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จริงนะคะ FC คนอื่นเนี่ยนะ ถ้ามันได้สันดานจากของป้าแตนเนี่ย มันคงจะเป็นคนดีนะ แต่บังเอิญเนี่ย ทั้งหมดในบ้านเนี่ย มีป้าแตนเป็นลูกที่น่ารักแล้วดีที่สุดอะ FC คิดดูอะ มีความจริงใจ รักพ่อรักแม่ รักพี่รักน้อง แต่คนอย่างอีสางเน่าเนี่ย มีแต่สันดาน ใช่หรือไม่ FC กูเห็นมึงพูดแบบ เหยียดหยามลุงพลเนี่ยคือมึงแค้นอะไรลุงพลนักหนาวะกูถามจริง ทั้งที่มึงก็ไม่รู้เลยว่าลุงพลทำลูกมึงหรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นการเดาจากข่าวทั้งนั้นเลย FC ไปนั่งฟังจากข่าว แล้วก็มาคิดเอาเองว่าลุงพลเป็นคนฆ่าลุงพลเป็นคนอุ้มน้องไปลุงพลเป็นคนเอามีดเนี่ยไปตัดที่ผมลูกของมันมันคิดไปทั่วที่ทั่วแดนเนี่ยนะ FC โคตรเจ็บใจเลยนะ ใช้ให้ลุงพลทำแม่งทุกอย่างนะเว้ย แต่ผลสุดท้ายยังไง วันงานบวงสรวง เป็นงานครั้งสุดท้าย ของลุงพล ดูปากมันสิคะ FC น่าเอาตีนยัดปากไหมคะเอาตรงๆนะคะ FC สันดาน นี่แหละเขาเรียกว่าสันดานของมันเนี่ยเริ่มออกมาทุกวันทุกวันนะ FC แต่ว่ารู้สึกว่าอีพวกที่อยู่ข้างแคมมันเนี่ยอย่างอีจังไรอย่างเงี้ยก็ออกมาฟาดลุงพลนะคะและก็อียันยันแตดเห็นไหมแต่ละตัวอีทู่อย่างเงี้ย มีแต่ตัวตอแหลทั้งนั้น นะคะ FC นะคอยดูแล้วกันนะอีพวกมึงอีพวกตัวตอแหลทั้งหลายอ่ะมึงคอยดู แม่มึงแล้วกันนะอีสางเน่าแม่ของพวกมึงอ่ะมึงคอยดูต่อไปแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น กูก็อยากจะดูต่อไปเหมือนกันว่าสิ่งที่มึงใส่ร้ายป้ายสีลุงพลเนี่ยยัดเข้าหาให้ยัดคดีให้เนี่ย แล้วมึงจะได้รับกรรมอะไรบ้างกูอยากรู้กูก็อยากเห็นด้วย คอยดูนะคะ FC นะแล้วกูจะบอกให้นะ วันที่ 20 ธันวาคมนี้ จะเป็นวันที่ดีของลุงพลป้าแตน เป็นวันที่ถูกยกฟ้อง แต่ คนบางคน อาจจะหน้าแหก ไม่รับเย็บ ใช่ไหมคะ FC มันไม่ใช่อย่างที่ว่า เป็นงานครั้งสุดท้ายหรอก แล้วงานองค์ปู่ปาริจิตของพวกกูจะมีตลอดจนพวกกูตาย จนลุงพลตายจนป้าแตนตาย ก็จะมีการจัดงานอย่างนี้ตลอดไป นะจำใส่กระบาลมึงไว้ด้วยอีสางเน่า อย่า มาพูดหมาหมาเพราะสันดานมึงมันเป็นเหี้ยแบบนี้ไง มันไม่มีใครอยู่กับมึงได้เพราะอะไร FC ก็เพราะสันดานเร็วๆของมันแบบนี้ไง นี่แหละเขาเรียกสันดานของมัน สันดานที่แท้จริงของมันนี่ของอีสางเน่านี่แหละค่ะ FC เมื่อก่อนทำเป็นงุมงิมไม่รู้เหี้ยส้นตีนอะไรหรอกหน้าดำๆแหล่ๆตอนนี้เป็นไง ออกมาตอแหลทาปากแดงแฮท ออกมานั่งจะแนกกระแหนป้าแตนหลังค่อมเพราะผัวใช้งานเยอะ ออกมา นู่นนี่นั่นสารพัดสารเพ คิดเอาเองแล้วกันนะคะ FC นี่คือสันดานจริงของมันนะคะ เหี้ยไหมล่ะคะ